สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อความสัมพันธ์นะคะระหว่างปริมาตรแล้วก็โมลปริมาตรนะคะจะมีตัวแปรคือตัว V ค่ะจำนวนโมลจะมีตัวแปรคือ N เนาะนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับโมลก็คืออาโวกาโดลูกยังจำอาโวกาโดได้ไหมคะเราเคยเรียนเรื่องเลขอาโวกาโดตอนม สี่ลูก หนึ่งโมลคือ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสามไอตัวเลขที่เป็น หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม นั่นแหละคือตัวเลขที่เป็นเลขอาโวกาโดนะคะ กฎของอาโวกาโดกล่าวว่านะคะที่ความดันและอุณหภูมิของแก๊สคงที่ค่ะปริมาตรจะแปรผันตรงกับจำนวนโมเลกุลหรือจำนวนโมลของแก๊สนั้นๆ นะคะแปรผันตรงหมายความว่าไงอะครูแปรผันตรงก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าปริมาตรเพิ่มก็จะส่งผลไปที่โมลของแก๊สด้วย โมลของแก๊สก็จะเพิ่มนะคะ V แปรผันโดยตรงกับตัว N นะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณครูเขียนเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเครื่องหมายแปรผัน ก็จะได้ V ปริมาตรนะคะจะแปรผันตรงกับโมลคือ N แบบนี้เครื่องหมายแปรผันคำนวณไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเท่ากับลูกจะมีค่า K มาเกี่ยวข้อง มันจะได้ V เท่ากับ K คูณกับ N ถ้าเกิดว่าคุณครูอยากได้ K ตัวเดียวก็จะเป็น K เท่ากับ V ส่วน N นั่นเอง นะคะ K เท่ากับ V ส่วน N N ก็คือโมลค่ะ อ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราคิดในหลายๆสภาวะลูก ไม่ว่าจะเป็นสภาวะไหนก็ตามสัดส่วนที่เป็น V ต่อ N ต้องมีค่าคงที่เสมอ เราจึงเขียนความสัมพันธ์เป็นสูตรในการคำนวณได้นะคะตามกฎของอาโวกาโดว่า วี หนึ่ง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน เอ็น สอง เท่ากับ วี สาม ส่วน เอ็น สาม ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะถ้าเกิดว่าเราคิดแค่สองสภาวะก็คิดแค่ วี หนึ่ง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน เอ็น สอง นั่นเองนะคะ อ่ะคราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างของการคำนวณนะคะเมื่อบรรจุแก๊สอาร์กอนจำนวนสองโมลในกระบอกสูบที่มีก้านกระบอกสูบแบบเคลื่อนที่ได้ จะมีปริมาตรคือสามลิตร ดังนั้นอันนี้คือสภาวะที่หนึ่ง อ่ะนี่คือสภาวะที่หนึ่งนะ โมลก็คือตัวแปรอะไรลูกตัวแปร n นะคะโมลคือตัวแปร n นี่คือ เอ็น หนึ่ง ปริมาตรก็คือ วี หนึ่ง ถ้าเติมแก๊สอาร์กอนเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งโมลเติมเพิ่มเข้าไปจากเดิมค่ะ จากเดิมคือสองโมลเพิ่มไปอีกหนึ่งโมลก็แสดงว่าตอนนี้ เอ็น สอง ของเราคือ สองโมลบวกหนึ่งโมลก็จะเป็นสามโมล เวลาเราแทนค่าเราก็ต้องแทนตัวโมลที่สองคือสามโมลนะคะ ปริมาตรของแก๊สในกระบอกสูบจะเป็นกี่ลิตร ก็แสดงว่าเรากำลังจะหาอะไรลูก เรากำลังจะหา วี สอง นั่นเอง นะคะ เขียนไว้ก่อน กำหนดให้อุณหภูมิและความดันไม่เปลี่ยนแปลง นะคะ อันนี้ก็คือจะเน้นย้ำไปอีกว่าเราจะใช้สูตรที่เป็นกฎของอาโวกาโดในการคำนวณ อ่ะ เด็กๆเขียนสูตรลงมาลูก วี หนึ่ง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน เอ็น สอง นะคะ เรากำลังจะหา อะไรคะ เรากำลังจะหา วี สอง อ่ะ วี สอง จะเท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน เอ็น หนึ่ง คูณด้วย เอ็น สอง แทนค่าลงไปนะคะ วี หนึ่ง คือ สาม ลิตร เอ็น สอง คือ สาม โมล และตัวที่เป็น เอ็น หนึ่ง คือ สอง โมล อ่ะ อย่าลืมตัดหน่วยนะคะ หน่วยที่เราเหลือจะเป็นหน่วยของลิตรค่ะ วี สอง จะเท่ากับ สี่จุดห้า ลิตรเนาะ ถ้าเกิดว่าหนูคำนวณแล้ว อันนี้คือคำตอบแค่นี้เองลูกเสร็จแล้วง่ายนะคะ อ่ะ ตัวอย่างอีกข้อนึงค่ะ เรือเหาะลำหนึ่งนะคะ จะลอยขึ้นสู่อากาศได้เมื่อมีแก๊สฮีเลียมบรรจุอยู่ ห้าพันห้าร้อย ลิตร ถ้ามันมีแก๊สปริมาตรเท่านี้ลูก มันถึงจะลอยได้ ถ้าแก๊สฮีเลียม หนึ่งร้อยสิบ โมล มีปริมาตร สองพันหกร้อยยี่สิบ ลิตร หนูจะต้องเติมฮีเลียมอีกกี่โมลเพื่อทำให้เรือเหาะเนี้ยลอยได้ ดังนั้นในสภาวะแรกของเราก็คือเรือเหาะเรายังลอยไม่ได้ เพราะว่ามันยังมีปริมาตรแก๊สอยู่แค่ สองพันหกร้อยยี่สิบ ลิตร นะคะ อันนี้คุณครูจะให้มันเป็นสภาวะที่หนึ่ง นี่คือสภาวะที่หนึ่งตอนที่เรือเหาะของเรายังลอยไม่ได้ เอ็น หนึ่ง คือ หนึ่งร้อยสิบ โมล และ วี หนึ่ง คือ สองพันหกร้อยยี่สิบ ลิตร จะลอยได้ก็ต่อเมื่อ มีแก๊สฮีเลียมบรรจุอยู่ ห้าพันห้าร้อย ลิตร นะคะ แสดงว่าอันนี้คือ V ที่สอง ถามว่าหนูจะต้องเติมแก๊สไปอีกกี่โมล เพื่อทำให้เรือเหาะเนี้ยมันลอยได้ แสดงว่าหนูต้องหาอะไรลูก หนูต้องหา เอ็น สอง นั่นเอง นะคะ คราวนี้จากโจทย์ที่มันบอกว่าต้องเติมเพิ่มไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะต้องไปลบกับโมลเดิมที่มันมีนะคะ หา เอ็น สอง ลูก เราจะใช้สูตรเดิมเลยนะคะ วี หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วนด้วย เอ็น สอง ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะต้องการหา เอ็น สอง นะ เอ็น สอง จะเท่ากับ วี สอง คูณ เอ็น หนึ่ง ส่วนด้วย วี หนึ่ง อ่ะ แทนค่าลงไปค่ะ วี สอง คือ ห้าพันห้าร้อย ลิตร เอ็น หนึ่ง คือ หนึ่งร้อยสิบ โมล และ วี หนึ่ง นะคะ สองพันหกร้อยยี่สิบ ลิตร อ่ะตัดหน่วยนะคะ อ่ะคราวนี้เราก็คำนวณนะคะ ห้าพันห้าร้อย คูณ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หารด้วย สองพันหกร้อยยี่สิบ จะได้ค่าเท่ากับ เอ็น สอง นะคะ จะเท่ากับ สองร้อยสามสิบเอ็ด คุณครูขออนุญาตปัดเลขนะคะ สองร้อยสามสิบเอ็ด โมล โจทย์ถามว่าเราต้องเติมแก๊สฮีเลียมเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่ถึงจะเหาะได้ เดิมมีแก๊สหนึ่งร้อยสิบโมลนะคะ หนูจะต้องเติมเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น สองร้อยสามสิบเอ็ด โมลนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเติมเพิ่ม เท่ากับ สองร้อยสามสิบเอ็ด ลบ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โมลนั่นเองเป็นคำตอบที่เราจะต้องเติมแก๊สฮีเลียมเพิ่มเข้าไปนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เป็น กฎของอาโวกาโดลูก กฎของอาโวกาโดใช้อะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้าง ใช้ในการ เอ่อ สูบลมเข้าไปในลูกโป่งให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น นะคะ ขนาดของลูกโป่งที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นแสดงว่ามันจะมีโมลของแก๊สในลูกโป่งมากขึ้นด้วยนั่นเอง อ่ะ หัวข้อต่อมานะคะ คือหัวข้อกฎของแก๊สอุดมคติแล้วก็ความดันย่อย เราจะเรียนไปทีละเรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือกฎของแก๊สอุดมคติ ภาษาอังกฤษเรียกว่า ideal gas ลูก แล้วคราวนี้ไอตัวแก๊สอุดมคติคืออะไรเนาะ คุณครูเพิ่มไว้ให้นะคะ จะจดหรือไม่จดก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ประเภทของแก๊สจะมีสองแบบค่ะ คือแก๊สที่เป็นแก๊สอุดมคติกับแก๊สจริงลูก แก๊สอุดมคติถ้าเกิดว่าให้นึกถึงแบบง่ายๆเลย ให้นึกถึงผู้ชายในอุดมคติลูก ผู้ชายที่ไม่มีอยู่จริงนะคะ แก๊สอุดมคติก็จะเป็นแก๊สที่ไม่มีอยู่จริงค่ะ เป็นแก๊สที่นักวิทยาศาสตร์กำหนดขึ้นมาค่ะ เพื่อใช้ในการอธิบายสมบัติต่างๆนะคะของแก๊ส ตัวที่เป็นแก๊สอุดมคติอะค่ะ มันจะมีพฤติกรรมเป็นไปตามทฤษฎีจลน์ของแก๊ส ไม่ว่าจะเป็นที่อุณหภูมิหรือว่าความดันใดก็ตาม ซึ่งอันนี้จะเป็นแก๊สที่ไม่มีอยู่จริง เหมือนผู้ชายในอุดมคติไม่มีอยู่จริง โอเคไหม แก๊สจริงลูก แก๊สจริงก็คือแก๊สที่มีอยู่ในธรรมชาติ ซึ่งไอ้พวกนี้ค่ะ มันจะไม่เป็นไปตามกฎต่างๆลูกนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปดูแก๊สอุดมคติกัน แก๊สอุดมคตินะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็ศึกษาสมบัติของมัน แล้วก็ดูความสัมพันธ์ของมัน เอากฎของบอยของชาวนะคะ มารวมกัน แล้วก็จะใช้ความสัมพันธ์พวกนี้สร้างกฎมาเป็นกฎของแก๊สอุดมคตินั่นเอง อ่ะเด็กๆดูกฎของบอยก่อนที่เราเรียนไป ปริมาตรจะแปรผกผันกับความดัน นะคะ อันนี้คือปริมาตรแปรผกผันกับความดัน ความดันจะต้องอยู่ข้างล่าง ถ้าความดันเพิ่ม V จะลด ทันไหม เพิ่ม พี V ลด กฎของชาลนะคะ กฎของชาล ปริมาตรจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิ เพิ่มอุณหภูมิ ปริมาตรก็จะเพิ่ม อันนี้คือกฎของชาล กฎของอาโวกาโดเพิ่งเรียนไปเมื่อสักครู่ลูก ปริมาตรจะแปรผันตรงกับโมล ถ้าโมลเพิ่ม ปริมาตรก็จะเพิ่ม ถ้าเราเอาทั้งสามอันนี้มารวมกันลูก ถ้าเราเอาทั้งสามกฎนี้มารวมกัน มันจะได้ V แปรผันกันกับ เอ็น ที ส่วนด้วย P นะคะ เอาทั้งสามกฎของบอยของชาวกฎของอะโวกาโดรวมกันลูก จะได้มาเป็นกฎของแก๊สอุดมคติขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอามารวมกันแล้วเนี่ย เครื่องหมายแปรผันคำนวณไม่ได้นะคะ เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเท่ากับ จะมีค่าคงที่มาเกี่ยว คราวนี้คุณครูจะเปลี่ยนค่าคงที่ให้เป็นตัว R ลูก เป็นตัว R คือค่าคงที่นะคะ V เท่ากับ R คูณ เอ็น ที ส่วนด้วย P นะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณครูย้าย P ขึ้นไปคูณกับ V ครูย้าย P ขึ้นไปคูณกับ V จะได้สูตรเพื่อใช้ในการคำนวณว่า พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นั่นเอง เด็กๆเขียนสูตรอันนี้ไปนะคะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เดี๋ยวเราจะใช้สูตรนี้เพื่อการคำนวณในหัวข้อที่เป็นแก๊สอุดมคติ ตัวแปรที่ให้ไว้นะคะ ตัวที่เป็น P อะค่ะ คือความดัน V คือปริมาตร N คือโมล และ T คืออุณหภูมิในหน่วยเคลวิน นี่คือสมการของแก๊สในอุดมคตินะลูก พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที อ่ะ คราวนี้จากตัวแปรทั้งสี่ค่ะ ความดันนะคะ ปริมาตร โมล แล้วก็อุณหภูมิอะค่ะ เราจะสามารถเอามันมาคำนวณหาค่า R ได้ เราจะหาได้มาจากจำนวนโมลของแก๊สอุดมคติ หนึ่ง โมล ที่สภาวะมาตรฐาน ซึ่งไอสภาวะมาตรฐานก็คือที่ความดัน หนึ่ง บรรยากาศ อุณหภูมิ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน แล้วก็ปริมาตรคือ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร ที่ เอส ที พี เราก็จะแทนค่าพวกนี้ลงไปลูก มันจะได้ค่า R ออกมา ส่วนมากโจทย์จะกำหนดค่า R ให้เราไม่ต้องจำนะคะ อ่า เด็กๆจดลงไปว่า R เนี่ยมันได้จากการคิดจากสภาวะมาตรฐาน แทนค่าลงไปจะได้ค่า R ออกมา อ่ะ นอกจากนี้ค่า R ของเรายังมีอีกหลายเลขและหน่วยก็จะไม่เหมือนกัน แต่ส่วนมากที่เราจะใช้คือ R ตัวนี้นะคะ แก๊สใดๆก็ตามอะค่ะที่มันมีพฤติกรรมไปตามกฎนี้มันคือแก๊สอุดมคติ อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างของการคำนวณกันนะคะ น้ำจำนวน หนึ่ง กรัมค่ะ ระเหยกลายเป็นไอในภาชนะขนาด สิบ ลิตร ความดันของน้ำจะเป็นเท่าใดนะคะ เมื่อระเหยเป็นไอสมบูรณ์ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ โจทย์ประเภทนี้เนี่ย โจทย์ประเภทนี้เนี่ยจะไม่ได้มีการเปลี่ยนสภาวะเป็นสภาวะที่หนึ่งเป็นสภาวะที่สองลูก จะมีแค่สภาวะเดียว มักจะเกี่ยวข้องกับน้ำหนักของแก๊ส โมลของแก๊ส พวกนี้ค่ะ เราจะเข้าสู่กฎที่เป็นกฎของแก๊สอุดมคติได้นะคะอ่ะคราวนี้เด็กๆดูโจทย์นะ น้ำหนึ่งกรัมตรงนี้ถ้าเราจะใช้กฎของแก๊สอุดมคติมาคำนวณนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนกรัมตรงนี้ให้กลายเป็นโมลค่ะ เดี๋ยวเราวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่ามันให้อะไรเรามาบ้างนะ ภาชนะขนาด สิบ ลิตรลูก แสดงว่าตัวนี้คือ V ค่ะ ความดันของน้ำจะเป็นเท่าใด แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ให้หาอะไรลูก หา P เมื่อระเหยกลายเป็น ไอ ที่สมบูรณ์นะคะ ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียส แสดงว่านี้คือตัวที่เป็น T นะคะ แต่หนูจำเป็นต้องเปลี่ยน T ตรงนี้ให้เป็นเคลวิน เดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะ สองเจ็ดสาม บวก สองร้อย เท่ากับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน อ่ะหน้าที่ของเราอย่าลืมเปลี่ยนกรัมเป็นโมลก่อนถึงจะเอาไปแทนในสูตรได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกรัมเป็นโมลก่อนนะลูก อ่ะเริ่มทำ โมลเท่ากับ น้ำ เอช ทู โอ ใช่ไหมคะ น้ำหนึ่งกรัม หนึ่งกรัมของน้ำคูณหนึ่งโมลลูก น้ำมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่จำได้ไหมคะ H ตัวละหนึ่ง สองตัวก็คือสอง O ตัวละสิบหก บวกกันก็เป็นเท่าไหร่ลูก สองบวกสิบหก ก็เลยเป็นสิบแปดกรัม อ่ะตัดหน่วยค่ะ เราก็จะได้โมลของน้ำออกมาแล้วก็คือหนึ่งส่วนสิบแปด อ่ะเดี๋ยวครูจะติดเลขไว้ก่อน หนึ่งส่วนสิบแปดโมล ทำยังไงต่ออะครูก็เอาไปแทนค่าค่ะ จากสูตรคือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เราต้องการหา P นะคะ เพราะฉะนั้น P จะเท่ากับ เอ็น อาร์ ที ส่วนด้วย V ค่ะ แล้วยังไงต่อหนูก็แทนค่าค่ะ N คือ หนึ่งส่วนสิบแปด โมลนะคะ คูณกันกับ R คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เอ ที เอ็ม คูณกับลิตรนะคะ per โมล per เคลวินนะคะ อันนี้คือหน่วยของค่า R อุณหภูมิคือ สี่เจ็ดสาม เคลวินค่ะ แล้วก็หารด้วยปริมาตรลูก ปริมาตรคือ สิบ ลิตรค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดหน่วยเนาะ ลิตรตัดลิตรนะคะ โมลตัด per โมลค่ะ เคลวินตัด per เคลวิน ทำไมโมลตัด per โมลได้ลูก เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยโมลกำลังลบหนึ่งอ่ะ มันคือหนึ่งส่วนโมล มันเลยเอาไปตัดกับโมลธรรมดาได้นะ เคลวินก็เหมือนกัน เควินอันนี้คือเควิน ถ้าเป็นเควินที่เป็น K กำลังลบหนึ่งอะลูก มันคือหนึ่งส่วน K ถ้าจับสองตัวนี้คูณกัน มันก็สามารถตัดกันได้เนาะ คราวนี้เราจะเหลือหน่วยที่จะตอบคือหน่วยที่เป็นความดันคือ เอ ที เอ็ม นั่นเอง อ่ะ ก็คิดเลขค่ะ P จะเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบที่เราได้นะคะ จะเป็น ศูนย์จุดสอง เอ ที เอ็ม คุณครูปัดเลขนะคะ น่าจะทำได้เนาะ ถ้าเกิดว่าหนูแทนค่าถูกก็ทำถูก คิดเลขถูกก็ทำถูก อ่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ บอลลูนลูกหนึ่งบรรจุแก๊สฮีเลียมอีกแล้ว เออทำไมเขาต้องบรรจุแก๊สฮีเลียมลูก ฮีเลียมเป็นแก๊สเฉื่อยนะคะ มันจะไม่ติดไฟง่ายพวกนี้นะคะ ใช้บรรจุพวกบอลลูนลูกโป่งอาจจะปลอดภัยนะ อ่ะ หนัก สามสิบ กิโลกรัม บอลลูนลูกนี้จะมีปริมาตรเท่าใด ถ้าความดันของแก๊สฮีเลียมเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า เอ ที เอ็ม คือบรรยากาศนะคะ ณ อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เมื่อเราสังเกตโจทย์อะ โจทย์จะมีแค่สภาวะเดียวลูก ไม่ได้เปลี่ยนสภาวะ บอกว่าบรรจุแก๊สเท่านี้ ปริมาตรเท่าใด บอกความดันบอกอุณหภูมิมา สภาวะไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้มีสภาวะที่ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ก็คือใช้กฎของแก๊สอุดมคติไปคำนวณนะคะ น้ำหนักของ สามสิบ กิโลกรัมของฮีเลียมเนี่ย เราสามารถแปลงน้ำหนักของแก๊สตัวนี้ให้กลายเป็นโมลได้ลูก มวลเปลี่ยนไปเป็นโมล เราเรียนมาแล้วตอนม สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณครูจะเปลี่ยนจากกิโลกรัม ให้กลายเป็นกรัมก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นโมลนะ สเต็ปการเปลี่ยนเป็นโมลของเรา ถามหาปริมาตรหรือว่าปริมาตรจะเป็นเท่าไหร่ก็คือหา V นั่นเอง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องการหาคือหา V ความดันคือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เอ ที เอ็ม นี่คือ P อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสคือ T แต่หนูต้องเปลี่ยนเป็นเควิน สองเจ็ดสาม บวก ยี่สิบ เท่ากับ สองเก้าสาม เควิน อ่ะ คุณครูกำหนดมวลอะตอมของฮีเลียมให้มาด้วยว่าเป็น สี่ นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกิโลให้กลายเป็นโมลก่อน อ่ะ หาโมลนะคะ โมลของฮีเลียมนะลูก ความจริงเราเปลี่ยนเป็นกรัมเลยก็ได้นะ มันคือกิโลคือ สิบกำลังสามใช่ไหม อ่ะ คุณครูเปลี่ยนเป็นกรัมเลยจะได้ง่ายกว่า สามสิบ กิโลกรัมก็คือ สามสิบ คูณ สิบกำลังสามกรัมนะ แล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นโมลนะลูก ข้างบนอยู่ข้างบนนะ หนึ่งโมลคือ สี่ กรัม เพราะว่าฮีเลียมมีมวลอะตอมคือ สี่ อ่ะ ตัดหน่วยลูกนะคะ จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดห้า คูณ สิบ กำลังสามโมลนะคะ คราวนี้เราก็จะเอาไปแทนค่าในสูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เพราะว่าเรารู้ตัวที่เป็น P รู้ T รู้โมลนะคะ โมลก็คือ N ลูก เราก็จะหาค่าอะไรลูก หา V นะคะ ย้าย P ไปหารเนาะ V เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ส่วนด้วย P ค่ะ V เท่ากับ อ่า แทนค่าค่ะ N คือ เจ็ดจุดห้า คูณ สิบ กำลังสามโมล R ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เอ ที เอ็ม คูณกับลิตร per โมล per เคลวินนะคะ ครูทำไมหนูขี้เกียจเขียนหน่วยจังเลย เอ่อ คุณครูจะบอกว่าถ้าเราเขียนหน่วยอะลูก มันจะเป็นการ save ตัวเอง ว่าถ้าหน่วยเราถูกตัดแล้วมันเหลือปริมาตรเป็นหน่วยของปริมาตรเนี่ย เราก็จะมั่นใจได้ว่าเราจะทำโจทย์ข้อนี้ถูก เพราะว่าบางข้อเขาอาจจะไม่ได้ให้หน่วยแบบที่มันตัดกับ R ได้ไง เราจึงจำเป็นจะต้องเขียนหน่วยลงไป แต่ถ้าเกิดว่าหนูจะต้องทำโจทย์แบบ choice อะค่ะ ก็ไม่จำเป็นก็ได้ แต่หนูจะต้องมั่นใจว่าหน่วยที่เราคำนวณอะมันสามารถตัดกับหน่วยของค่า R ได้ อ่ะ คราวนี้ก็คูณ T ค่ะ T คือ สองเก้าสาม เคลวิน หารด้วย ความดันคือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เอ ที เอ็ม ก็ตัดหน่วยลูก โมล ตัด per โมล เอ ที เอ็ม ตัด เอ ที เอ็ม นะคะ per เคลวิน ตัดกับ เคลวิน หน่วยที่เราเหลือคือหน่วยลิตร ซึ่งเป็นหน่วยของปริมาตรจริงๆ ก็คำนวณค่า V ออกมาลูก คำตอบต้องเป็นหน่วยลิตรนะ คำตอบของเรานะคะ จะเป็น หนึ่งจุดห้าเจ็ด คูณ สิบ กำลังห้า ลิตรนะคะ อ่า อีกข้อหนึ่งนะคะ ภาชนะใบหนึ่งนะคะ มีขนาด ห้า ลิตร นี่ก็คือ V นะคะ นี่คือ V บรรจุแก๊สชนิดหนึ่ง สามจุดสองห้า กรัม โจทย์ประเภทนี้จะมีน้ำหนัก จะมีโมล ถ้าใจดีหน่อยก็บอกมาเป็นโมลเลย ถ้าใจร้ายนิดนึงก็ <laughs> อาจจะบอกหน่วยเป็นกรัมมาลูก อ่ะ ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม ค่ะ ความดันก็คืออะไรลูก คือ P อย่างเงี้ยเราสามารถเกี่ยวข้องกับโมลได้ เกี่ยวข้องกับตัวที่เป็นมวลโมเลกุลได้นะคะ อ่ะ อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสก็คือ T แต่หนูต้องเปลี่ยนเป็นเคลวิน สองร้อยเจ็ดสิบสาม บวกกับ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ คือ สามร้อย เคลวิน หามวลต่อโมลค่ะ ยังจำได้ไหมคำว่ามวลต่อโมลคืออะไรลูก มวลต่อโมลก็คือมวลโมเลกุลลูก มวลโมเลกุล ก็คือจะมีหน่วยเป็นกรัมต่อโมล อ่ะ คราวนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือมวลโมเลกุลหรือว่ามวลต่อโมลของแก๊ส เราสามารถหามันได้จากสูตรที่เรามีนั่นแหละลูก จากสูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ลูก มันจะเกี่ยวข้องกับ N ใช่ไหม เราจะหา N เป็นหลักออกมาก่อน N จะเท่ากับอะไรลูก พี วี ส่วนด้วย อาร์ ที โมลเนี่ยเราจะสามารถหาได้จากเอาน้ำหนักของสารหารด้วยมวลโมเลกุลเนาะนะคะ ดังนั้นครูจะแปลงตัว n ตัวนี้ค่ะ ให้เป็นน้ำหนักของสารหารด้วยมวลโมเลกุล ครูจะแปลง n นะคะ ให้เป็น G ส่วน M M ใหญ่นะคะ M ใหญ่คือ เอ็ม ดับเบิลยู ลูก M ก็คือมวลโมเลกุลนะ เดี๋ยวครูเขียนไว้ให้ M ตรงนี้คือมวลโมเลกุลนะคะ และ G คือน้ำหนักของสารเนาะ อ่า เท่ากับ พี วี ส่วนด้วย อาร์ ที ตอนนี้เรากำลังจะหา M นะคะ คือมวลโมเลกุลนั่นเอง ดังนั้น M จะเท่ากับ G คูณ อาร์ ที ส่วนด้วย พี วี นะคะ แทนค่าลงไปเลยลูก สามจุดสองห้า กรัม R ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เอ ที เอ็ม คูณกับลิตร per โมล per เคลวินนะคะ ค่าอุณหภูมิคือ สามร้อย เคลวิน หารด้วยความดันค่ะ คือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม แล้วก็ปริมาตรคือ ห้า ลิตร อ่ะ ตัดหน่วยลูก เคลวิน per เคลวินนะคะ หน่วยของเราสังเกตหน่วยเห็นป่ะ หน่วยจะออกมาละ คือหน่วยที่เป็นกรัมต่อโมล คำตอบของเราก็คือ สิบหก นะคะ หน่วยก็คือกรัมต่อโมล อ่ะ แก๊สชนิดหนึ่งนะคะ มีมวลต่อโมล ก็คือมวลโมเลกุลนะคะ คือ สี่สิบแปด กรัมต่อโมล แก๊สชนิดนี้นะคะ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ความดัน หนึ่ง บรรยากาศจะมีความหนาแน่นเท่าใดลูก เกี่ยวข้องโดยใช้สูตรนี้ได้ไหมครูได้ลูก ได้เหมือนกันสามารถแปลงไปได้ เดี๋ยวครูจะพาแปลงหน่วยนะคะ หมายความว่าตอนนี้เรารู้อะไรลูก เรารู้ M ใช่ไหม คือมวลโมเลกุล แก๊สชนิดนี้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิก็คือตัวแปร T นะคะ เอา สองเจ็ดสาม บวก ยี่สิบห้า เพื่อเปลี่ยนเป็นเคลวินนะ ก็จะเป็น สองเก้าแปด เคลวิน บอกความดันมาให้เราแล้วนะคะ คือ หนึ่ง บรรยากาศ คือค่า P ค่ะ ความดันที่เป็นบรรยากาศใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยน โจทย์ถามหาความหนาแน่นนะ ความหนาแน่นคือตัว D ค่ะ density ที่แปลว่าความหนาแน่น ความหนาแน่นจะมีหน่วยเป็นมวลต่อปริมาตร คือกรัมต่อลิตรลูก หาความหนาแน่นโดยใช้หน่วยตัวนี้ไปหานะ อ่า แล้วเราจะแปลงไปหากรัมต่อลิตรได้ยังไงอะครู เราจะแปลงหากรัมต่อลิตรได้จากสูตรที่เรามีคือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เนี่ยแหละ กฎของแก๊สสมบูรณ์ของเราเนี่ยแหละลูก ไอตัวกรัมมันอยู่ในโมลค่ะ แล้วก็ตัวลิตรก็คือตัว V นั่นเองนะคะ คือปริมาตร จาก พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นะคะ พี วี เท่ากับ G ส่วน M ลูก คูณกันกับ อาร์ ที กรัมต่อลิตรก็คือกรัมตรงนี้ค่ะ กับลิตรคือ V ตรงนี้ มันจะเป็นความหนาแน่น อ่า เพราะฉะนั้น คุณครูจะแปลงไปหากรัมต่อลิตรนะคะ ครูย้าย M ขึ้นไปหา P ค่ะ แล้วก็ย้าย อาร์ ที ลงมาหาร หนูจะได้กรัมต่อ V ใช่ไหมคะลูก หนูมองออกไหม G ก็คือมวล V คือปริมาตร ดังนั้นไอ้ G ส่วน V ก็คือค่าที่เป็นความหนาแน่นนะคะ คือตัว D นั่นเองค่ะ มวลต่อปริมาตรตัวนี้คือ D ค่ะ คือค่า density คุณครูจะแปลง G ส่วน V ตรงนี้ค่ะ ให้กลายเป็น D นะคะ เลยเท่ากับ D เท่ากับ พี เอ็ม ส่วนด้วย อาร์ ที ค่ะ อ่า หลังจากนั้นหนูก็แทนค่าค่ะ P คือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม M คือมวลโมเลกุลค่ะ ซึ่งโจทย์บอกมาแล้วว่าเป็น สี่สิบแปด กรัมต่อโมล อันนี้คือตัวแปร M นะลูก แล้วก็หารด้วย R คูณกับ T นะคะ R คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เอ ที เอ็ม คูณกับลิตร per โมล per เคลวิน ส่วนอุณหภูมิเท่ากับ สองเก้าแปด เคลวิน ปัดหน่วยนะคะ อ่า สังเกตว่าเราจะเหลือหน่วยที่เป็นกรัมต่อลิตรแล้วค่ะ เห็นเนาะ เห็นหน่วยที่เราเหลือนะคะ กรัมต่อลิตร เราก็คำนวณออกมาลูก จะได้ความหนาแน่นออกมา เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าหก นะคะ คุณครูปัดเลขเหลือ หนึ่งจุดเก้าหก กรัมต่อลิตรนะคะ ความหนาแน่น อ่ะ คราวนี้คุณครูจะสรุปสูตรให้หนูดูนะคะ เรื่องของกฎของแก๊สอุดมคติ จากสูตรที่เรามีคือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ใช่ไหมลูก สูตรนี้อย่าลืมว่าต้องฟิกหน่วย ความดันต้องเป็นหน่วย เอ ที เอ็ม ปริมาตรต้องเป็นหน่วยลิตรนะคะ N ต้องคือโมล และ T คืออุณหภูมิที่เป็นเคลวิน R จะกำหนดมาให้ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง นะคะ เอ ที เอ็ม คูณลิตร per โมล per เคลวิน แปลงได้เป็นอะไรบ้างอะครู แปลงได้ไปหาความหนาแน่นได้ จากสูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที แปลงไปหาความหนาแน่นโดยใช้ตัวนี้ค่ะ พี เอ็ม เท่ากับ ดี อาร์ ที M คือมวลโมเลกุลนะคะ D คือความหนาแน่น ใช้สูตรนี้ก็ได้นะคะ
And on and on we'll go.